เรื่องเล่าพระแท้ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามภาคพิเศษ ว่าด้วย อภินิหารและปฏิปทา ไม่รู้ไม่ผิด หลวงพ่อกวยท่านเป็นพระที่สมถะมักน้อยสันโดษ ชอบเก็บตัวไม่โอ้อวดไม่ถามไม่พูด ไม่คุยไม่แสดงตัวไม่ยอมให้หนังสือพระเครื่องนำประวัติอภินิหารมาลง การที่หลวงพ่อไม่โอ้อวดไม่แสดงตัวนั้นก็เป็นการถูกต้องตามวิสัยของสมณะที่ดี แต่ข้อเสียก็มีอยู่บ้างเหมือนกัน คือคนไม่รู้จักเมื่อไม่รู้จักมาก่อนก็ไม่ศรัทธาแทบทุกครั้งที่หลวงพ่อไปกิจนิมนต์พิธีพุทธาภิเษกหลวงพ่อจะนั่งพับเพียบเรียบร้อยสงบเสงี่ยมคล้ายพระหลวงตาธรรมดา หลวงพ่อหลวงปู่องค์อื่นที่ไปงานพุทธาภิเษกเขาก็นั่งรถเก๋งไปมีลูกศิษย์ลูกหาติดตามเมื่อไปถึงก็มีศิษย์ที่รู้จักเข้าไปกราบเข้าไปบีบเข้าไปนวด บ้างก็ขอชานหมากบ้างก็ขอเหรียญให้ชุลมุนวุ่นวายไปหมด แต่กับหลวงพ่อกวยแล้วไม่มีใครเข้าไปขอเหรียญขอชานหมากไม่มีใครตะบันหมากถวายปัจจัยก็ไม่มีใครถวาย ดูดูแล้วก็นึกสะเทือนใจ แต่หลวงพ่อก็คือหลวงพ่อท่านก็วางเฉยมิได้สนใจใยดีอย่างไร จะขอเล่าเรื่องที่คนเขาไม่รู้จักหลวงพ่อเอาไว้สักเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้เป็นคำบอกเล่าของหมอเฉลียวเดชมา คือหมอเฉลียวเขามีมอเตอร์ไซค์สมัยก่อนใครที่มีมอเตอร์ไซค์นั้นก็ถือว่าดีมากแล้ว เพราะแถวหัวเด่นและบ้านแค สมัยก่อนยังนิยมเดินเท้าและขี่จักรยานอยู่ เวลาหลวงพ่อจะไปธุระก็อาศัยรถมอเตอร์ไซค์ของหมอเฉลียวนี่แหละ วันนั้น หลวงพ่อไปธุระที่จังหวัดสิงห์บุรีกับหมอเฉลียวขณะที่หลวงพ่อเดินซื้อของอยู่ที่ตลาดพอดี ไปเจอกับเฒ่าแก่ฮะ ก็ซึ่งเป็นศิษย์อยู่ที่อำเภอสรรบุรี เมื่อเฒ่าแก่ฮะเห็นหลวงพ่อก็ยกมือไหว้แล้วนิมนต์หลวงพ่อนั่งพักที่ร้านยานวัฒนาสิงห์บุรีและได้แนะนำให้เจ้าของร้านได้รู้จักหลวงพ่อ เจ้าของร้านก็คุยกับหลวงพ่อสักครึ่งชั่วโมงได้หลวงพ่อก็ลากลับ พอหลวงพ่อจะกลับ เจ้าของร้านได้พูดกับหลวงพ่อว่า แล้ววันหน้าดิฉันจะไปเที่ยวที่วัด ตอนนี้ฉันยังไม่ทำบุญกับหลวงพ่อหรอกเพราะฉันเคยทำบุญกับพระอื่นๆมามาก แล้วก็ไม่ได้บุญ พอทำบุญไปพอมืดได้ข่าวว่าพระไปนั่งเล่นไพ่อยู่บนโรงแรมอันนั่นแน่ ฉันจะขอไปดูที่วัดก่อน นะคะหลวงพ่อ หลวงพ่อพอได้ยินเจ้าของร้านพูดอย่างนั้นก็น่าเสีย เลยพูดกับหมอเฉลียวว่า ทำไมเขาถึงพูดอย่างนี้กับเรา เราก็ไม่ได้มาบอกบุญหรือเรี่ยไร แล้วท่านก็พูดว่า สงสัยร้านนี้คงจะเคยถูกพระหลอกมาบ้างแล้ว เพราะสมัยนี้หากินกันเยอะเหมือนกัน แต่เราก็ไม่ถือสาเขาหรอก เพราะเขาไม่รู้จักเรา เราไม่รู้ถือว่าเขาไม่ผิด แต่ก็คงไม่กี่วัน ยายคนนี้คงจะไปที่วัดจริงๆ อยู่ต่อมาไม่นาน เจ้าของร้านยานวัฒนาก็มาที่วัดของหลวงพ่อ เมื่อมาถึงก็มาเดินรอบๆวัด ซึ่งหลวงพ่อกำลังก่อสร้างพระอุโบสถอยู่ เจ้าของร้านได้เล่าเรื่องให้หลวงพ่อฟังว่า ตอนนี้ได้มาเห็นวัดแล้ว รู้สึกศรัทธา อยากจะทำบุญ แต่ติดขัดตรงที่ตอนนี้ที่บ้านกำลังเดือดร้อน รถบัสไม่ได้วิ่ง เขาหาว่าไปชนเขา คนขับรถกับกระเป๋ารถก็ติดคุกอยู่ที่อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ เรื่องก็ยังไม่เสร็จ สองปีแล้วเนี่ย หมดเงินไปหลายหมื่นเต็มทน ทนายก็มาขอเงินเรื่อยๆ คนขับรถกับกระเป๋าก็ต้องจ่ายเงินเดือนให้ทุกเดือน สงสารลูกเมียเขา หลวงพ่อได้ถามว่า ทำไมต้องจ่ายเงินเดือนด้วย เจ้าของร้านก็ตอบว่า สงสารลูกเมียเขา และเขาพูดว่า คนขับรถของเขานั้นไม่ผิด เป็นคนดี วันเกิดเหตุมีรถของคนอื่น ชนกันอยู่ก่อน ใหม่ๆ พอดีมีรถบัสของดิฉันมาพอดี ก็จะแซงเพื่อขึ้นหน้าไป เกิดแซงไม่พ้น รถเกิดตกถนนเลยไปไม่ได้ ตำรวจมาพอดี เจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวหาว่า คนขับรถของดิฉัน ขับรถชนท้ายคนข้างหน้า ทำให้รถชนกัน จะพูดอย่างไรเจ้าหน้าที่ก็ไม่ฟัง เลยต้องขึ้นศาล ตอนนี้เป็นความกันอยู่สองปีแล้ว หลวงพ่อพอจะมีทางช่วยเหลืออะไรได้หรือเปล่า หลวงพ่อได้แนะนำว่าให้ไปขอประกันตัวคนขับรถกับกระเป๋ามาได้หรือไม่ ให้มาที่วัดนี้สักหน่อย เจ้าของร้านยานวัฒนาจึงกลับไป ขอประกันตัวคนขับรถกับกระเป๋ารถสองคน มากราบหลวงพ่อ ให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์ให้ เล่ากันว่าน้ำมนต์ของหลวงพ่อกวยนั้น ถ้าใครได้รด หากมีเรื่องเดือดร้อนถึงตายจะไม่ตาย ถ้าความเป็นความอยู่ แม้แต่ใครได้ระลึกได้มากราบได้รดน้ำมนต์จากท่านแล้วก็จะสำเร็จตามที่ขอจากท่านทุกคน เพราะน้ำมนต์ของหลวงพ่อกวยนั้นได้อ้างถึงบารมีสิบของพระพุทธเจ้าจากพระแม่ธรณี แม้ในใบพระคาถาของหลวงพ่อที่กระผมได้เก็บรักษาไว้ หลวงพ่อเขียนไว้ว่า พระมนต์นี้ใช้เรียกนางแม่ธรณี ถ้าไม่มาอกแตกตาย โอกาสหน้า ผมจะเขียนพระมนต์นี้ให้ไม้เรียนกันทั่วกัน เมื่อคนขับรถและกระเป๋ารถเจ้าของร้านยันวัฒนากลับไปแล้ว อยู่ต่อมาอีกไม่กี่วันเจ้าของร้านยันวัฒนา ก็มาพาพี่น้องพ่อแม่มากันเยอะเต็มวัดเลย พร้อมทั้งเอาเงินมาทำบุญสร้างแท่นพระประธานในพระอุโบสถเป็นจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เงินเมื่อสิบกว่าปีมาแล้ว ปัจจุบันก็ตกแสนกว่าบาท นับว่าใจถึงมากจริงๆ และบอกกับหลวงพ่อว่า ลูกน้องสองคนตัดสินยกฟ้องแล้ว และกราบขอโทษหลวงพ่อด้วยที่ไปร้านแล้วไม่มีใครรู้จักหลวงพ่อ ในวันนั้น เจ้าของร้านได้เช่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเอาไปทุกอย่าง เรียกว่ามีอะไรเช่าหมดเช่าไปหมดเกลี้ยงเป็นเงินหมื่นกว่าบาท และได้นำเทียนจำพรรษามาถวายวัดหลวงพ่อทุกปี แม้ว่าหลวงพ่อจะมรณภาพไปแล้ว เขาก็ยังเคารพกันอยู่ ยังนำเทียนจำพรรษามาถวายให้ต่อๆเป็นทุกปีเช่นกัน นับว่ามีความกตัญญูต่อหลวงพ่อเป็นอย่างสูง